สวัสดีครับ มารีวิว Nissan sunny Neo ครับ ปี 2003 ครับ 2546 รถบ้านเนี่ยครับ รถเดิมๆครับ รถแฟนผมใช้เอง ยางดอกยางไม่ใหม่เลยครับ ดีสโตน ดูครับ ผมเปลี่ยนเอง รับประกันได้ ภาษี65นะครับ โอ้พาดูรอบๆคันก่อน รถสวยครับผม ทะเบียนสวย มีริ้วรอยบ้างครับผมผู้หญิงใช้ รถสวยๆครับเดิม ใครหาอยู่คุ้มๆครับ คุ้มแน่นอนครับ รถผมใช้เอง รับประกันได้ เพราะแฟนผมใช้ มีริ้วรอยบ้างครับเนี่ยผู้หญิงใช้ขับไปถูนู่นถูนี่ ดูภายในกันครับ นี่ครับ ภายในก็สวยๆครับ นี่ครับ เกียร์ออโต้นะครับผมน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ จะไปดูฝั่งนู้นกัน ผู้โดยสารตอนหลังครับ นี่ผู้โดยสารตอนหลัง เบาะหนังหมดเลยนะครับผมจะมีแตกบ้างครับผม นี่ครับ โอ้ นี่ครับจกไฟฟ้าหมดนะครับ สวยครับ แอร์หนาวนะครับผม ไม้อยู่200,000 กว่าครับผม เนี่ยเปิด เจอ ไม่ประมาณ200,000กว่า 250,000ครับเนี่ยครับ ไม่อยู่250,000แต่ผมตั้งทริปไว้ ขับมาจากสุโขทัยครับ400โล ตัดเครื่องทีเดียวติดนะครับผม นี่ครับ ระบบไฟอะไรติดหมดนะครับ ไฟหน้าไฟสูงไฟอะไรติดหมดนะ สนใจสอบถามได้ครับ 85,000 เอ้ย 85,000 บาทครับ ถูกแล้ว สนใจติดต่อมาครับ 089-346-8512 ครับ เบอร์ผมเองครับ หารถไปใช้งานคุ้มๆแน่นอนครับผม สนใจติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ